สิบนาทีหลอน ผีพรายน้ำ ผมโดนเรียกตัวกลับบ้านด้วยเหตุผลสุดประหลาด แม่ตามให้ผมไปดูน้องสาวถูกพรายน้ำ พูดตรงๆ ตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องพรายน้ำนี่มาก่อนเลย แม้บ้านจะอยู่ใกล้แม่น้ำและฟังเรื่องราวของนางพรายในน้ำมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็เป็นการฟังในรูปแบบของนิทานสนุกๆมากกว่า จะเป็นเรื่องของความเชื่อที่งมงาย ยายเคยเล่าให้ฟังว่า นางพรายในแม่น้ำบ้านเรานี้มีคนเคยเห็นว่าเป็นผู้หญิงสวย สวยในที่นี้คือจะแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวแบบกึ่งเทพกึ่งผี ว่ากันว่านางพรายขี้เหงา มักสยายผมเปลือยอกปลังเหมือนดอกบัวลงเล่นน้ำ ชวนคนลงไปเล่นด้วยตอนกลางคืน หากใครตามลงไปเล่นกับนาง เส้นผมยาวสยายของนางก็จะเลื้อยรัดขาคนที่เล่นน้ำ แล้วถูกดึงให้จมดิ่งลงไปในน้ำ ศพมักจะจมอยู่กับพื้นน้ำ ไม่ลอยขึ้นมาเหมือนศพจมน้ำทั่วไป ตอนกลางคืนถ้าใครอยากเห็นนางพรายน้ำว่าอยู่ตรงไหน ก็ให้เอาไฟส่องดูบริเวณที่มีตาน้ำหรือฟองอากาศที่ผุดขึ้นผิดปกติอย่างต่อเนื่อง จนน้ำกระเพื่อม เป็นวงใหญ่ๆนานๆ เชื่อกันว่านางพรายว่ายน้ำ หรือกำลังดำน้ำอยู่ในบริเวณนั้น ตอนเด็กๆ พวกเราพี่น้องกลัวเรื่องนางพรายกันมาก แค่ตกเย็นก็ไม่กล้าลงน้ำกันแล้ว มืดค่ำไม่ต้องพูดถึง พอโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มคิดกันว่า บางทีอาจจะเป็นกุศโลบายของคนเฒ่าคนแก่ ที่อยากจะปกป้องพวกเด็กๆ ไม่ให้ลงไปเล่นน้ำกันเองตอนกลางคืน เพราะไกลหูไกลตาผู้ใหญ่ อีกอย่างตอนกลางคืนก็อากาศเย็นเล่นน้ำกันอาจจะเกิดเป็นตะคริวได้ นี่ยังไม่รวมเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงอีกนะ ผมนั่งคิดมาตลอดทาง พอมาถึงบ้าน ก็เห็นญาติกันมาเต็มบ้านไปหมด จนยกมือไหว้กันแทบไม่ทั่วถึง แม่จูงมือผมไปดูน้องสาววัยมัธยมที่กำลังนั่งร้องไห้ด้วยความกลัวอยู่ที่โซฟา แขนขาของน้องมีรอยช้ำเป็นจ้ำเขียวหลายจุดจนน่าตกใจ เฮ้ย ต่อมเป็นอะไรเนี่ย แล้วทำไมแม่ไม่พาน้องไปหาหมอล่ะ กำลังตามมาเนี่ย เดี๋ยวหมอเขาจะมาแก้ให้ รอยปากผีพรายทั้งนั้น เอ้าแม่ หมอโรงพยาบาลสิ ไม่ใช่หมอผี พอผมพูดคำนั้นจบ จากเสียงอื้ออึงของบรรดาญาติเวลานี้กลับพากันเงียบไปทั้งบ้าน จ้องมาที่ผมกับแม่เป็นตาเดียว เอ็งไม่รู้เรื่องอะไรเอ็งไม่ต้องพูดก็ได้นะไอ้ตาล ผมเลือกที่จะเงียบไปเพราะดูท่าแล้วถึงจะโต้แย้งยังไงก็ไม่ได้ผล แม้แต่น้องสาวตัวดียังคล้อยตามไปกับเขาด้วย เวลานั้นเป็นช่วงเย็นๆผมเบื่อเลยออกมานั่งเล่นที่ท่าน้ำหลังบ้าน ครุ่นคิดเรื่องความงมงายของญาติๆไม่น่าเชื่อว่ายุคนี้แล้วยังพากันเชื่ออะไรแบบนี้อยู่อีก นั่งไปสักพักผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังมาจากข้างหลัง ตาล นั่นตาลหรือเปล่า หญิงสาวหน้าตาน่ารักคนหนึ่งยืนยิ้มเขินๆอยู่ใกล้ๆ ผมคุ้นหน้าเธอพิกลแล้วก็นึกขึ้นได้ เฮ้ย ปิมหรือเปล่าเนี่ยไม่เจอกันแค่ไม่กี่ปี สวยขึ้นจนจำไม่ได้เลย ปิมเป็นเพื่อนบ้านที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อผมต้องเข้าไปเรียนในกรุงเทพ และไม่ค่อยได้กลับบ้านก็เลยไม่ได้เจอเธออีก ได้ข่าวว่าเธอไปเรียนที่เชียงใหม่ แต่ก็ไม่คิดว่าแค่ข้ามวัยเพียงไม่กี่ปี จากเด็กสาวเรียบร้อยหน้าสิวเครอะ ผมมันมันยุ่งๆคนนั้นจะเปลี่ยนมาสวยเปล่งปลั่งขนาดนี้ได้ แถมยังอยู่ในชุดสุดเซ็กซี่นุ่งผ้าถุงกระโจมอกคลุมผ้าเช็ดตัวเตรียมอาบน้ำท่า ในมือเธอมีขันพร้อมอุปกรณ์อาบน้ำครบ มองอะไร เธอหน้าแดงซ่าน ทำอย่างก็ไม่เคยเห็น ผมเกือบจะหลุดไปว่า ก็ที่เคยเห็นมันยังไม่เป็นแบบนี้ เออจริงเนาะ เมื่อก่อนเราแก้ผ้าโดดน้ำกันโครม ปิ๋มฟาดมือลงกลางหลังผมดังพัว ทะลึ่งไอ้บ้า เธอเปลื้องผ้าขนหนูพาดหัวเสาที่ท่าน้ำ แล้วกระโจนลงน้ำ ตีโป่งเล่นสนุกสนานหัวเราะร่า กิริยาเดียวที่ผมจำได้ในตอนเด็กๆผมนั่งที่ท่าน้ำด้วยอารมณ์สุนทรีมากขึ้น อยู่ดีๆก็มีสาวสวยมาอาบน้ำให้ดูแถมคุยสนุกเสียด้วย ผมเล่าให้ปิ่มฟังเรื่องน้องสาวผมที่เกิดรอยช้ำหลายรอยแล้วคนในครอบครัวลงความเห็นกันว่าเกิดจากผีพรายที่หมายจะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน หญิงสาวฟังแล้วหัวเราะคิก เธอว่าเธอเองก็เคยมีรอยแบบนั้นเหมือนกันเมื่อปีก่อน แต่คิดว่าน่าจะเป็นรอยที่ไปเตะหรือกลิ้งทับอะไรตอนนอนมากกว่า รอยจุ๊บของแฟนเธอหรือเปล่าผมแกล้งเย็บเบาๆบ้า ปิ๋มเขินหน้าแดงอีก เรายังไม่มีแฟน เราคุยกันจนฟ้าค่ำ ผมชวนปิ่มขึ้นจากน้ำเดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก หญิงสาวยิ้มล่อหัวเราะร่า ห่วงเราหรือกลัวผีพาย เธอว่าแล้ววาดแขนตีกรรเชียงออกไปกลางน้ำ วินาทีต่อจากนั้นตาของผมเห็นผิวเนื้อเปลือยเปล่าขาวสล่างเหมือนน้ำแวบหนึ่ง ก่อนได้ยินเสียง ว้าย โอ้ยตายแล้วผ้าถุงหลุดหายไปแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย ปิ่มโวยวาย ผมหัวเราะพลางใจเต้นแล้วอาสานำผ้าเช็ดตัวไปให้เธอกลางแม่น้ำ ผมว่ายเข้าไปหาเพื่อนสาวที่ลอยคอหน้าแดงก่ำอยู่กลางน้ำใกล้เข้าไปทุกที หลังจากนั้นแทบจำอะไรไม่ได้มารู้สึกตัวอีกทีตอนผมนอนเปียกชุ่มอยู่กลางบ้านญาติมุงกันเต็ม ผมพยายามเล่าให้ทุกคนฟังถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่แต่พอเล่าจบทุกคนก็หน้าซีดเผือก แม่เอามือกุมอก เกือบไปแล้วไหมล่ะไอ้ปิ๋มมันโดนผีพรายย้ำแล้วจมน้ำตายไปเมื่อปีที่แล้ว ผมแทบไม่อยากจะเชื่อแต่ก็เป็นจริงตามข่าวเขาว่า ปิ่มจมน้ำตายไปเมื่อตั้งแต่ปีก่อนจริงๆและก็นับว่าเป็นบุญของผมที่ตาหมายไปเห็นก่อนเลยโดดลงไปช่วยผมไว้ได้ทันวันต่อมาน้องผมก็หายเป็นปกติเพราะหมอทำมาช่วยแก้ไขได้สำเร็จแต่กลับกลายเป็นผมที่ต้องนอนซมเพราะพิษไข้อีกทั้งตามเนื้อตามตัวก็มีแต่รอยจ้ำเขียวเต็มไปหมด ต้องรักษากันอยู่หลายวันกว่าจะหายดี หลังจากวันนั้นมาที่บ้านผมก็ได้ตั้งศาลเพียงตาเล็กๆไว้ตรงริมน้ำเป็นเวรเป็นกรรมอะไรที่เธอต้องมากลายเป็นแบบนี้ผีพรายน้ำที่ตามพรากชีวิตผู้คนเพื่อมาเป็นตัวตายตัวแทนแต่ที่แน่ๆคือผมเข็ดไม่กล้าลงน้ำไปอีกนานเลยครับ